โปรเจกต์ Doge 1 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตามกำหนดเนี่ย จะเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่ และจะเกิดหรือไม่นะครับ วันนี้หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งก็กำลังจะมา ช่วงนี้นะครับ เรื่องของ ELON MUSK โดน ฟลัดนะครับ โหมกระแสเข้ามาใหญ่เลยเนาะ ทั้งตัวของ Twitter เองนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลนะนะครับ ที่เห็นใจชาวปาเลสไตน์นะครับ ก็เลยทำให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยุโรปอเมริกาพยายามที่จะตรวจสอบหรือแบน Twitter บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของคดีนะครับ เกี่ยวกับการปั่นของตัวของ Dogecoin นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อใหญ่นะครับ รวมถึงเรื่องของคดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอ่าการอ่าให้สวัสดิการของพนักงานนะครับ ใน Twitter แล้วก็การไล่พนักงานออกนะครับ เป็นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โดนหลายคดีแหละนะครับ ก็รอดมาหนึ่งคดีก็คือเรื่องของการจ่ายสวัสดิการให้พนักงานของ Twitter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้คุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมอย่างเงี้ย ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคดีนะครับ เพิ่งเร็วๆนี้ ฉะนั้น ELON MUSK มี FUD เยอะมากนะครับ แล้วก็แฝงไปด้วยข่าวดีด้วยนะครับ รวมถึง FUD เรื่องของ เอ ไอ ด้วยนะครับ เอ ไอ ก็โดนโจมตีอย่างหนักนะครับ ไบเดนไม่ยอมให้ เอ ไอ เกิด ก็เลยพยายามที่จะเบรก เอ ไอ ไว้นะครับ โดยที่พยายามที่จะหาหน่วยงานของรัฐบาลก็บอกว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นคล้ายๆกับเอ่อเป็นภัยคุกคามนะครับ เข้ามานะครับ ต่อโลกนี้อะไรอย่างนี้ก็เบรก เอ ไอ ไปเต็มที่เลยนะครับ ก็ทำให้ตัวของเหรียญ Grok มันโตได้นิดหน่อยเองนะครับ รวมถึงตัวของตัวของ Dogecoin ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะรอเวลาแหละนะครับ ซึ่งผมจะรอเรื่องของ time frame เนี่ยนะครับ เรื่องของระยะเวลาเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลายช่วงเหมือนกันของ ELON MUSK หนึ่งในนั้นคือ Doge 1 นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาของสินทรัพย์ในเครือข่ายของ ELON MUSK ขึ้นบางจังหวะบางเวลา Doge 1 เราต้องดูด้วยกันนะครับ Doge 1 เนี่ยจะมีอยู่ในช่วงวันที่ตอนแรกบอก ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นปีใหม่ แล้วก็หลังปีใหม่นะครับ ก็ลองจับตาดูแหละ ก็ไม่น่าเกินมกราถ้าโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ ก็ดูกันนะครับ เพราะเขาจะมีการปล่อยจรวดนะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้ดาวเทียมเพื่อจะ เขาเรียกว่า survey ดวงจันทร์นะครับ เพราะตอนนี้ทาง อินเดียเนี่ยกับญี่ปุ่นเขาไปสำรวจดวงจันทร์กันแล้วนะครับ อเมริกาก็ยังช้าอยู่เพราะ เพราะมัวแต่ทำสงครามอะไรนะครับ ELON MUSK ก็ส่งเรื่องนี้ไปนะครับ ก็เราก็มีการร่วมกับ อ่าโปรเจกต์ทาง NASA ด้วย แต่ผมไม่จำไม่ได้ว่าบริษัทย่อยของ NASA นี่ชื่ออะไรนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วที่จะปล่อย Doge หนึ่ง ฉะนั้นในช่วงนี้ ก็จะเป็นการทำให้ราคาของเหรียญมีมต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของทีม ELON MUSK เนี่ยผมว่า น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นแรงต่อนะครับ ซึ่ง บทสรุปแล้วออกมาจะเป็นเหรียญไหน นะครับ ผมมองสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็คืออีลอน นะครับหนึ่งตัวอีลอนเนี่ยไม่ได้ปั่นเป็นปีแล้วนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ BABYDOGE นะครับ BABYDOGE สองจุดศูนย์ เนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่า BABYDOGE สองจุดศูนย์ จะไม่ใช่ สายตรงของ ELON MUSK อย่างที่ อ้างอิงไว้ก็ตาม แต่โอกาสมันก็มีอยู่ นะครับสำหรับ BABYDOGE สองจุดศูนย์ ก็อาจจะปั่นตามขึ้นตาม BABYDOGE ก็ได้นะครับ แล้วก็เครือข่าย BABYDOGE ต่างๆ อย่างเช่น Hamster นะครับ หรือ Ham แล้วก็ ตัวของ โอกี้นะครับ อุปทานนี่ใกล้กันเลย แล้วก็ FLOKI ซี โอ หรือ ซี โอ FLOKI นะครับ ก็อีกหนึ่งเหรียญ อ่าเหรียญเหล่านี้ต้องดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เอาแหละนะครับ เราพูดตรงนี้แล้วนะครับ เรื่องของ Doge หนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งจุด นะครับ ที่ผมยังมองเรื่องของ BABYDOGE เนี่ยแหละ เพราะว่า BABYDOGE เนี่ยยังไม่ได้ปั่นนะครับ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่เป็นโซนของ เอ ไอ เนี่ย ผมว่าน่าจะพักไปก่อน เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้ง Baby Grok ทั้ง Grok นะครับ รวมถึงตัวของ Turbo เนี่ยปั่นมาแรงแล้ว นะครับ แล้วก็มีเหรียญอีกตัวหนึ่งคือ อ่า Melody หรือเหรียญ Lady นะครับ เป็นเหรียญมีเหมือนกันก็ปั่นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ค่อยๆขึ้นมาทีละเหรียญ ตอนนี้เหลือบ๊อบ เหลืออีลอน เหลือ BABYDOGE นะครับ ผมว่าในช่วงหลังคริสต์มาสเนี่ย น่าจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มราคาเริ่มแรงขึ้นนะครับ แล้วมันมีเหรียญอีกตัวหนึ่งคือเหรียญ Jesus เหรียญพระเยซู นะครับ แต่เป็นเหรียญมีเหมือนกัน แต่ว่า เหรียญเนี้ย มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเครือข่ายของ บี เอ็น บี นะ ไม่ใช่ของ Ethereum นะครับ คนถือเยอะ อันเนี้ย หนึ่งเรื่อง กับเรื่องที่สองคือ อ่า คนที่ทำเว็บไซต์เนี่ย เป็น เป็นเครือข่ายใกล้เคียงกันนะครับ กับ ของ อ่า เอ็กซ์ เอ ไอ กับ Grok ไม่รู้เหมือนกันว่าเหรียญนี้จะ จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกัน ส่วนตัวผมผมก็ซื้อไว้แล้วนะนะครับ ซื้อในในกระดาน Bitget นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เหรียญต่างๆเนี่ย ซื้อได้ในกระดาน Bitget อย่างแฮมแฮมสเตอร์ ซื้อได้โอกี้อย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราก็มาดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวของ Doge 1 นะครับ Doge 1 ก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละนะครับ ดองเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว ตอนแรกบอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนต้นปีจะปล่อย Doge 1 แต่เราก็ไม่ได้ปล่อยสักทีนะครับ ก็ยืดเยื้อ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะปล่อยออกมาจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องแล้วก็หนึ่งประเด็นนะครับ ต่อมานะครับ เราก็พูดถึงโปรเจกต์ Doge 1 ไปแล้วนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของ เอ ไอ นะครับ จะถูกปลดแอกเมื่อไหร่ ตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวเดียวกับตัวของ Luna Classic เลยนะครับ คืออาจจะต้องรอประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้ต่อนะครับ เป็นตำแหน่งของประธานาธิบดี ใครเป็น เอฟ ซี ของประธานาธิบดีโจไบเดนก็เสียใจด้วยนะครับ ก็เราพูดตามแฟกต์นะครับ ก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะปลดแอกพอสมควรเลย ถ้าไม่ได้นะนะครับ แล้วตลาดไอตลาดคริปโตในฝั่งของ เอ ไอ ก็จะท่วมท้นเลยนะครับ ตอนนี้รอย่อนะครับ ตัวของ เอ ไอ ซะก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะขึ้นแรงคือตัวเหรียญ X นะครับ ของ Twitter ซึ่งไม่รู้ว่า X ไหนนะ มันมีหลาย X มันมี <laughs> X สามตัวแล้วก็ X แต่ผมว่าน่าจะเป็นเหรียญของแกอันเดียวกันหมดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะ ว่า Doge 1 จะมาแล้วอย่าลืมนะครับ Dogecoin เอ่อ BABYDOGE นะครับ Dogecoin อาจจะเล่นฟิวเจอร์ก็ได้ แล้วอาจจะมีชิบะนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกัน แล้วก็ Bad Idea เอ ไอ ผมก็ว่าปีหน้าแหละนะครับ ไม่ไม่น่าพลาดน่าจะขึ้นแรง มีไว้สักพันล้าน เป็นขั้นต่ำก็พอนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยกันนะครับ แล้วผมก็ฝากตัวของของเหล่านี้เอาไว้ในเครือข่ายของ ELON MUSK แล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็เราก็มีลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้ของ Mission New Moon วี ไอ พี นะครับ แล้วผมก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยละกันกับกระดาน OKX โดยเฉพาะ Bitget นะครับ เก็บเหรียญต้นน้ำก็ใครสนใจก็สามารถเข้าไปเก็บเหรียญต่างๆที่ผมให้รายละเอียดได้นะครับ และสำหรับวันนี้หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งก็จะพบกับความ Go to the Moon และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้